ผมได้ยินเสียงนะ
ครับเสียง
บ้านนี้ได้ยินเสียง
ครับกำลังตัดเหล็กกันครับตอนนี้ครับผม
โอ้กำลังตัดเหล็ก
เหล็กเพื่อที่จะทำมีด
โอ้ โอ้
ครับ
ตรวจใครหรือเปล่าโอ้โอ้
ครับ
แต่ละบ้านเขาก็จะทำอย่างนี้หมด
ครับประมาณนี้แบบโบราณเลย
มีดที่นี่ที่ทำเนี่ยมีมีดอะไรบ้างครับ
มีหลายประเภท มีดทำครัว มีดการเกษตร มีดสวยงาม
โอ้มีทุกอย่างเลย
ครับ
เอกลักษณ์เฉพาะของหมู่บ้านนี้เวลาทำมีดจะรู้เลยว่ามาจากหมู่บ้านนี้คืออะไรครับ
ครับ คือถ้าถ้าเป็นในหมู่บ้าน เราจะสามารถรู้ได้แม้กระทั่งว่า มันเหมือนกับเป็นเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละช่างอ่ะครับ
จะบอกว่าเล่มนี้คือสวยมากเราดึงอย่างนี้ออกไม่ได้นะล็อกดึงไม่ได้เราไม่สามารถดึงออกได้แต่ถ้าเราปลดล็อก นี่อันนี้คือแบบสวยงาม
ครับผม สวยงามด้วยเดินป่าด้วย
โอ้โห โอ้ที่บอกเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะ
มีดอะไรครับจะมีช่างครับ
สลักชื่อช่างเอาไว้นี่คือช่างเบียร์ทำ
ครับ
ช่างเบียร์ทำเอาแล้วอย่างวันนี้ผมมาในหมู่บ้านเนี้ยผมจะได้ทำมีดอะไรครับ
เดี๋ยวจะให้ทำโอเลยที่จับปลาหลด
ซาลาโอที่จับปลาโหลดอะนะ
ครับผม
ที่มันคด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 อะนะ อันดับแรกขั้นตอนแรกคืออะไรครับเอาเหล็กแหนบไป
ใส่เตาเผา เผาให้ร้อนมันก็ออกมา
แสดงว่านี่คือภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ใช่ ครับ
อืม
แล้วเป็นอาชีพเป็นอาชีพของชาวบ้านเลย
เป็นอาชีพของชาวบ้าน
ครับ
แล้วเราเราวัดยังไงว่าอันนี้คือแปดร้อยอันนี้คือ
อันนี้มันมันเป็นของ
เพราะว่านี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านมันไม่มีแบบวัดอะไรวัดเลยอะครับ
วัดนี้ก็คือทางทางอุตสาหกรรมจังหวัดครับมาวัดให้อันนี้เราจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้คือเราทำอะไรต่อครับอุ้ยไฟออกไฟลุกรวมแรงร่วมใจสามัคคี
อันนี้จะ
เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> จะมายืนดูเฉยๆไม่ได้นะครับพี่หนุ่มช่วยบ้างอะไรบ้างให้คุ้มค่าสระโอที่ชาวบ้านก็ทำให้หน่อยสิครับเอออ่ะคนละทีสองทีฮึบอ่ะฮึบฮึบฮึบเฮ้ยต้องอย่างนั้น
วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราตีได้ประมาณกี่เล่มอะครับ
ถ้าขึ้นรูปแบบนี้ จะเหมือนเอาแรงกันคนละสิบเล่ม
แล้วก็พอขึ้นรูปเสร็จก็
ไปแต่งบ้านใครบ้านมันทีนี้
อ๋อคือวันนี้เอาแรงกัน
อ่า
งานนี้พี่หนุ่มบอกไม่ขอเหนื่อยอยู่คนเดียวละก็ทีมเดียวกันเนี่ยเนาะเออเออวางแผนกันแป๊บโอ้โห เออสามัคคีกันมากเลยทีมงาน <laughs> เออใช้คำว่าสามัคคีคือพังดีกว่า <laughs> โอ้ยเสียชื่อหมด
เหรอ เห็นไหมมันไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายนะ อ่ะมาแล้ว
พร้อมกันเลย
ไม่ได้ลงอย่างเดียวให้โดนด้วยเขาให้โดนมีดไม่ได้โดนเหล็กเฉยๆ
เอาเอาจังหวะก่อน
โอ้ย
เอาจังหวะก่อน ผมเริ่มจากจังหวะได้แล้ว
ยาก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 
คือต้องแรง
นี่
ใช้ค้อนเล็ก
นี่ดูช่างเบียร์ซะก่อน อ่าแต่งแล้วแต่งแล้ว เฮ้ยเอานี่ไง อันนี้เป็นสระอีแล้วอ่ะ อ๋อต้องเผาอีกกว่าจะให้เป็นสระได้ นี่มนุษย์สายฟ้ายกแขวนยกขวานขึ้นบนเออโอ้โหมนุษย์สายฟ้าอ้า ชอบชอบ
การตีเหล็กทำมีดทำพระรวมถึงสละโอของชุมชนบ้านตาลเดี่ยวนั้นนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่แล้วยังถือว่าเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของที่นี่ก็ว่าได้เพราะมีการสืบสานงานตีเหล็กผ่านรุ่นสู่รุ่นเรียกว่าดีงามและควรสืบสานต่อมากๆเลยครับ
อืม ตัดออกได้บ้างไหมเนี่ยเหรอ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นซาลาโอแบบนี้
ครับ
ถ้าเราไปขายเราขายเท่าไหร่พี่
ประมาณพันหนึ่งหรือพันสองครับ
อ๋อนี่พันหนึ่งเหรอฮะ
ครับ
ซาลาโอพันหนึ่งยังมีคนนิยมซื้อไหมพี่
มีครับ ผมขายปีเนี้ยประมาณสิบกว่าตัวแล้วครับ
ซื้อหาปลาหลดเนี่ยเหรอ
ส่งถึงกรุงเทพอะครับ
ต่างจังหวัดเขาก็มา
ต่างจังหวัดก็มาครับ
ไม่เขาซื้อไปแล้วเขาใช้เป็นเหรอครับ
เป็นครับ
ใช้เป็น
วันเดียวก็คุ้มเพราะกิโลหนึ่งปลาหลดสามร้อยบาท
ครับ
เออแต่เราก็ซื้อเขากินดีกว่าเนาะเพราะเมื่อเช้าเราไปหาแล้วเราหาไม่ได้ <laughs> เอาวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้แล้วครับซาลาโอ
ครับผมครับครับครับ
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าการหาปลาหลดด้วยการใช้สละโอแบบนี้หาดูได้ยากจริงๆครับผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็ไม่เคยเห็นชาวบ้านที่นี่เขาอนุรักษ์กันไว้รวมไปถึงวิถีการตีมีดซึ่งมีการส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่นชุมชนไหนนะครับอยากให้ผมไปสัมผัสวิถีชาวบ้านหรือประสบการณ์แปลกใหม่ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางแฟนเพจหนุ่มอนุวัตแล้วเสาร์หน้า สิบโมงเช้าอนุวัตทั่วไทยพาไปไหนรอติดตามได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
อนุวัตทั่วไทย